หมายความว่าไงคุณมาจากโลกอื่นโลก มีโลกอื่นอีกกี่ใบนอกจากใบนี้เพราะนี่ก็ โลก
ไม่เข้าใจเลยนี่พวกคุณมี Central City แต่ไม่มี Star Labs ไม่มี Cisco Ramon หรือ Harrison Wells หรือว่า Cat Lisno ไม่มีใครที่ช่วยผมกลับบ้านได้เลยสักคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเธอโอเคไหม
ใช่ฉันโอเคเกิดอะไรขึ้นกับเชอร์วอน
ก็หลังจากแผดเสียงเหมือนมารายแครีใส่เธอเขาก็หนีไปอ่ะ
โอ้เรามีมารายแครีเหมือนกันถือว่าโอ้ใช้ได้คุณเป็นใครเนี่ยเฮ้ยโทษครับผมแบร์รี่อะไรนะเจมส์โอเซนนะ
และนี่วิน คือฉัน
อืม
<laughs> ไม่รู้ว่าจะเล่ายังไง
เออ
ก็ ฉันรู้แหละว่าจะเล่ายังไง แค่
คาร่า
ใช่ค่ะโทษที แบรี่ มาจากจักรวาลอื่น
อืม
อ๋อ
โอ้เจ๋งโอ้
อืมอ๋อ
ว้าวงั้นทฤษฎีพหุภพก็เป็นเรื่องจริงสิ
ถูกแน่นอนโปเช่อ่ะฮะ
ฉันยังไม่อยากเชื่อฉันเองก็มาจากดาวดวงอื่น
ฮะ
อ๋อใช่เธอเป็นเอเลี่ยนอ่ะ
นี่ คุณเป็นเอเลี่ยนเหรอ
ค่ะ
แล้วมีแบบว่าเอเลี่ยนอื่นไหมในโลกนี้หมายความว่าไงโลกนี้ อ๋อ แหมเอาเดี๋ยวแป๊บนะฮะจะวาดให้ดูนะ ลองนึกดูว่าโลกเรามีหลายภพ โลกหนึ่ง โลกหนึ่งจะมีนาซีชนะสงครามโลกครั้งที่สองอีกโลกหนึ่งเคนเนดีไม่ถูกสังหาร
อ๋อใช่โลกหนึ่งที่ทุกคนเป็นคนชั่ว
เพราะไปมาแล้วโหดสุดๆโลกทั้งหมดนี้อยู่ในพื้นที่เดียวกันในอวกาศแต่ว่าสั่นด้วยความถี่ต่างกันก็เลยไม่มาบรรจบกันน่ะ
ใช่แต่ถ้าเราเคลื่อนที่ได้เร็วพอก็เป็นไปได้ที่จะเปิดแบบว่าเหมือนรอยแยกแล้วก็เดินทางข้ามระหว่างโลก
ฮะ ใช่แต่คุณเร็วขนาดนั้นได้ไง อ๋อก็แบบ อืม
ด้วย
โอ้โห
เย้
ฮะคือ ผมถูกฟ้าผ่าในคืนที่เครื่องเร่งอนุภาคระเบิดและผมกลายเป็น
โอ้เร็วเวอร์
ซูเปอร์ฮีโร่
โอ้โห
งั้นคุณก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันเหรออ่าฮะเจ๋งเจ๋งดีมั้ง
โอ้ โอเคงั้นคุณก็แบบว่าแบบข้ามไปมาระหว่างจักรวาลได้งั้นเหรอ
อ๋อเปล่าจริงๆแล้วมันเป็นเหตุบังเอิญนะผมเคยข้ามเวลามาแล้วโดยบังเอิญน่ะ
เจ๋งมากเลย
ผมไม่เคยข้ามมิติคู่ขนานโดยตั้งใจมาก่อนเลยและจนกว่าจะคิดออกผม ติดอยู่นี่
ก็อย่าห่วงไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่า เราจะช่วยคุณ
อ๋ออ๋อ
โอ้โทษที
อ๋อไม่เป็นไรอย่างแรกก่อนอาหาร คือผมต้องกินประมาณ10,000แคลอรี่ต่อวันเลยทีเดียวอ่ะ
อ๋องั้นคุณก็เจอคู่ปรับที่ถูกต้องแล้ว
คุณชอบโดนัทไหม
ใครไม่ชอบโดนัทบ้างล่ะ
ฉันรู้จักร้านหนึ่ง
โอเค เอาเลยไป เจอกัน